ทางด้านของจ๊ะโอ๋งามพริ้งค่ะออกมาเปิดใจทั้งน้ำตาผู้ชมขาเดินหน้าฟ้องกลับจูนเพ็ญชุลีภรรยาของหนุ่มกะลานะคะในข้อหาเบิกความเท็จแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยอับอายค่ะทนายเดชากิติวิทยานันท์นะคะแล้วก็พร้อมด้วยจ๊ะโอ๋ค่ะสาวคนดังที่ตกเป็นประเด็นข่าวเช้านะคะได้มีการเดินทางไปที่ศาลจังหวัดลพบุรีไปฟ้องกลับคู่กรณีก็คือแม่จูนเพ็ญชุลีภรรยาของหนุ่มกะลาค่ะในข้อหาเบิกความเท็จซึ่งทางด้านของทนายเดชาเนี่ยทนายความของหนุ่มกะลาก็มีการบอกนะคะว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ก็ว่าความที่ศาลจังหวัดลพบุรีครับคดีเบิกความเท็จแล้วก็นำสืบเท็จในคดีแพ่งครับในขณะที่ทางด้านของ CEO จ๊ะโอ๋งามพริ้งค่ะก็มีการเผยภาพคู่กับทนายเดชาแล้วก็ระบุข้อความบอกว่าศาลลพบุรีวันนี้ค่ะงานนี้แน่นอนค่ะว่าทนายเดชาเนี่ยก็ออกมาเปิดใจผ่านทาง A-Pop Today บอกว่าเนี่ยในส่วนที่มาฟ้องก็คือจะเป็นเรื่องของการเบิกความเท็จภาพเนี่ยไม่ใช่ตัวเขาเลยแบบไม่ใช่จ๊ะโอ๋เลยอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าพยานเนี่ยมาเบิกความว่าเป็นเขา Facebook ก็ไม่ใช่ของเขาคำพูดต่างๆอย่างเช่นผัวมึงมาอยู่กับกูอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ที่อยู่ในคำพิพากษาของเขาเนี่ยคือเขาไม่ได้พูดนะคะเพราะว่ามีคนปลอมเขาเต็มไปหมดเลยเอาเขาไปด่าเขาก็เดือดร้อนทำงานก็ยากเขาก็เลยมาดำเนินคดีปฏิเสธว่าไม่ใช่ของเขา มีการไปแจ้งความแล้วว่าไม่ใช่ตัวเขาเองนะ แล้วก็อยากจะฝากถึงคนที่มาด่าน้องเนี่ยด่ามานานพอแล้ว งานนี้การทางด้านของจ๊ะโอ๋เนี่ยก็เปิดใจนะคะบอกว่าไม่รู้จะพูดอะไรแล้วล่ะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยตัดสินเราไปแบบนั้นแล้ว อยากจะฝากถึงคนที่ชอบเข้ามาเวลาไลฟ์ขายของเนี่ยบางทีไปด่าครอบครัวไปด่าพนักงานนานแล้วเกือบ2ปีแล้ว ธุรกิจเนี่ยก็มีคนมากดสแปมนะคะจากที่เราเลี้ยงแบบเลี้ยงลูกน้องได้ขายของได้เลี้ยงพนักงานได้ หรือว่าเลี้ยงครอบครัวได้เนี่ยกลายเป็นว่าทุกอย่างเนี่ย drop ลงไปหมดเลย เพราะทุกคนมาช่วยกันคอมเมนต์บอกเนี่ยไม่ต้องไปสนับสนุนมันหรอกตัดสินเราไปในทางแบบนั้นซะแล้วหากย้อนกลับไปคุณผู้ชมคะเมื่อวันที่ 10 พฤษภาเนี่ยแม่จูนเพ็ญชุลีภรรยาของหนุ่มกะลาเองก็มีการได้เหมือนว่าโพสต์นะคะโพสต์หมายเรียกระบุข้อความบอกว่าฟ้องแม่เหรอคะได้เลยค่ะเดี๋ยวถึงวันนัดจะไปรอที่ศาลนะคะจะได้เจอกันสักทีแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นแบบว่าหมายเรียกแรกในชีวิตนะคะในความเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายวันจันทร์ที่ 17 มิถุนายน 2567 จะได้เจอกันสักทีก็เรียกว่าเหมือนว่าเป็นการเผชิญหน้ากันครั้งแรกตั้งแต่เกิดเรื่องเลยทีเดียวค่ะ
Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ Thainews ค่ะ